โทรศัพท์ที่ได้กำไรมากที่สุดต่อเครื่อง อันดับหนึ่ง Apple กำไรต่อเครื่องประมาณ สองร้อย ดอลลาร์ ต้นทุนต่อเครื่องประมาณ สี่ร้อย ดอลลาร์ อัตรากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุ แบรนด์ Apple มีมูลค่าสูง iPhone มีระบบนิเวศที่ปิด ทำให้ Apple ควบคุมราคาและกำไรได้ ผู้บริโภคยอมจ่ายเงินมากขึ้นสำหรับ iPhone อันดับสอง Samsung กำไรต่อเครื่องประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ต้นทุนต่อเครื่องประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ อัตรากำไร สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สาเหตุ Samsung เป็นแบรนด์ที่ใหญ่และได้รับความนิยม Samsung มี line-up โทรศัพท์ที่หลากหลายครอบคลุมทุกระดับราคา Samsung สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดี อันดับสาม หัวเว่ย กำไรต่อเครื่องประมาณ แปดสิบ ดอลลาร์ ต้นทุนต่อเครื่องประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ อัตรากำไร ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุ หัวเว่ยเป็นแบรนด์ที่ใหญ่และได้รับความนิยมในประเทศจีน หัวเว่ยมี line-up โทรศัพท์ที่หลากหลายครอบคลุมทุกระดับราคา หัวเว่ยสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดี โทรศัพท์ที่ได้กำไรน้อยที่สุดต่อเครื่อง อันดับหนึ่ง Google Pixel กำไรต่อเครื่องประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ ต้นทุนต่อเครื่องประมาณ สี่ร้อย ดอลลาร์ อัตรากำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุ Google เน้นขาย Pixel เพื่อขยายระบบนิเวศ Android มากกว่าการทำกำไร Pixel มีราคาสูงแต่ไม่ได้รับความนิยมมากเท่า iPhone หรือ Samsung Google มีต้นทุนการวิจัยและพัฒนาที่สูง อันดับสอง OnePlus กำไรต่อเครื่องประมาณ สามสิบ ดอลลาร์ ต้นทุนต่อเครื่องประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ อัตรากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุ OnePlus เน้นขายโทรศัพท์ที่มีสเปคสูงในราคาที่ย่อมเยา OnePlus เผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจาก Xiaomi และ Realme OnePlus มีกลยุทธ์การตลาดที่ยังไม่ชัดเจน อันดับสาม Motorola กำไรต่อเครื่องประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์ ต้นทุนต่อเครื่องประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ อัตรากำไร สิบสามเปอร์เซ็นต์ สาเหตุ Motorola เป็นแบรนด์ที่เคยโด่งดังในอดีต แต่ปัจจุบันกำลังพยายามกลับมาสู่ตลาด Motorola เผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากแบรนด์อื่นๆ Motorola ยังไม่มีจุดแข็งที่โดดเด่น หมายเหตุ ข้อมูลนี้เป็นการประมาณอาจไม่ตรงกับความเป็นจริง กำไรต่อเครื่องคิดจากราคาขายปลีกลบด้วยต้นทุนการผลิตไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นค่าการตลาดค่าขาย สรุป Apple ได้กำไรต่อเครื่องมากที่สุด Google Pixel ได้กำไรต่อเครื่องน้อยที่สุด Samsung Huawei อยู่ในจุดที่สมดุลระหว่างราคากำไรและส่วนแบ่งการตลาด